นี่ก็คือบ้านของเล่นที่ถ้าหากว่าเอาของเล่นน่ะใส่เข้าไปให้อยู่ในบ้านหลังเนี้ยมันจะทำให้ของเล่นชิ้นนั้นน่ะมีชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆ อย่างเช่นถ้าเอาหุ่นตำรวจน่ะใส่เข้าไปในบ้านของเล่นหลังเนี้ยมันก็จะทำให้หุ่นตำรวจอันนั้นน่ะมีหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆด้วย สวัสดีท่านผู้ช่วยหัวคมทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็จะมา spoil บทสรุปเรื่อง The House of the Head เปิดมาที่ฉากแรกเนี่ยไอเด็กสาวคนเนี้ยเดี๋ยวจะเรียกว่านางเอกแล้วกัน พ่อกับแม่นางเอกเนี่ยเพิ่งจะซื้อบ้านของเล่นหรือว่าบ้านตุ๊กตานั่นเองมาให้กับนางเอก ซึ่งก็เป็นบ้านของเล่นที่มีขนาดใหญ่และก็ดูราคาแพงมากๆเลย ซึ่งในบ้านของเล่นเนี่ยมันก็จะมีของเล่นอาศัยอยู่ด้วย ก็ประกอบด้วยพ่อแม่ลูกแล้วก็หมาตัวหนึ่งก็คือคล้ายๆบ้านจริงขนาดย่อส่วนเลยแหละ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ตั้งชื่อให้ไอ้ครอบครัวบ้านของเล่นนี้ว่าครอบครัวสมิธนะ แล้วนางเอกเนี่ยก็เอาหุ่นพ่อแม่เนี่ยไปวางไว้ในห้องนอน แล้วก็เอาหุ่นลูกเนี่ยให้ไปดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่น และกำลังมีความสุขอยู่กับบ้านของเล่นได้สักพักเนี่ยนางเอกก็ต้องบอกลาไปเรียนละ พอนางเอกไปเรียนเสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วเนี่ยนางเอกก็รีบขึ้นไปดูบ้านของเล่นเลย นางเอกก็ส่องดูตรงหน้าต่างแล้วก็เปิดบ้านออกมาดูทำให้เธอเนี่ยพบว่ามันมีหัวผีเนี่ยมาวางอยู่บนโต๊ะในบ้านของเล่น นางเอกเห็นแบบนั้นก็งงเลยก็ถามไปว่าไอสัตว์มึงเป็นใครเนี่ยกูไม่ได้เอามึงมาใส่ในบ้านหลังนี้ซะหน่อย ก็คืออยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีหุ่นหัวผีมาปรากฏในบ้านหลังนี้ซะงั้น แล้วนางเอกก็ไปดูที่ห้องนอนของบ้านของเล่นมั่ง ปรากฏว่าตอนนี้หุ่นพ่อกับแม่นะตอนแรกนางเอกจัดให้มันนอนอยู่ใช่ไหมปรากฏว่าตอนนี้มันลุกขึ้นมานั่งเองซะงั้นหนำซ้ำไอ้หุ่นลูกเนี่ยก็เหมือนมีท่าทีว่ากำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่างอยู่ด้วย แล้วหุ่นสุนัขเนี่ยก็เหมือนทำท่ากำลังเห่าไอ้หัวผีนั้นอยู่ด้วย สรุปก็คือเหมือนหุ่นทุกตัวเนี่ยมีการถูกเคลื่อนย้ายตำแหน่งเองยังกับว่าขยับได้แล้วก็กำลังกลัวไอ้หัวผีกันอยู่อะแล้วพอนางเอกเนี่ยมองกลับมาที่หัวผีนะปรากฏว่าจากหัวผีตอนแรกมันอยู่บนโต๊ะเนี่ยหัวผีมันลงมาอยู่ตรงข้างล่างพื้นซะงั้นนางเอกก็สงสัยก็เลยเอานิ้วเนี่ยแตะไปที่หัวผี ซึ่งมันก็ส่งผลให้เลือดเนี่ยติดนิ้วเธอมาด้วยจริงๆนะและกำลังสงสัยอยู่ได้ไม่นานนะปรากฏว่าแม่นางเอกก็เรียกนางเอกละก็คือนางเอกเนี่ยต้องออกไปข้างนอกบ้านกับแม่นางเอกก็เลยพูดกับบ้านของเล่นประมาณว่าเดี๋ยวกูจะออกไปข้างนอกนะระหว่างที่กูไม่อยู่นะพวกมึงห้ามขยับตัวกันไปไหนนะแล้วพอดึกๆเนี่ยนางเอกก็กลับมาบ้านแล้วนางเอกก็ไม่สนใจพ่อสนใจแม่ทั้งนั้นนะรีบขึ้นไปดูไอ้บ้านของเล่นนี้ทันทีทันใดพอเธอมาส่องดูที่บ้านของเล่นเนี่ยปรากฏว่าหุ่นทุกตัวเนี่ยก็มีการถูกเคลื่อนที่ขยับตำแหน่งกันหมดนะหุ่นพ่อและแม่เนี่ยมายืนอยู่ตรงบันไดแล้วก็กำลังมองไปที่หัวผี ส่วนไอ้หุ่นหัวผีตอนเนี้ยมันก็ไปวางอยู่บนโซฟานะแล้วนางเอกก็มองหาหุ่นลูกก็เพราะว่าไอ้หุ่นลูกเนี่ยก็กำลังแอบดูหัวผีอยู่เหมือนกันนางเอกก็มองไปที่หัวผีอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าหัวผีไม่อยู่บนโซฟาละมันย้ายไปอยู่บนเตียงนอนแทนนางเอกก็เริ่มสงสัยแล้วนางเอกก็ถามไปว่าไอสัตว์มึงเป็นใครเนี่ยมึงเข้ามาในบ้านหลังนี้ทำไมแล้วนางเอกก็เลิกเล่นละกูไปนอนดีกว่า วันต่อมาเนี่ยแม่ของนางเอกเนี่ยก็พาเธอไปดูร้านของเล่น ก็เป็นร้านเดียวกันกับที่แม่นางเอกเนี่ยซื้อบ้านของเล่นนี้ให้นางเอกอะแหละแม่นางเอกก็บอกคนขายนะว่าบ้านของเล่นมึงเนี่ยดีมากๆเลยลูกสาวกูถูกใจชิบหาย แล้ววันนี้นางเอกเนี่ยก็ได้มาซื้อของไปตกแต่งบ้านของเล่นเพิ่ม ซึ่งก็คือหุ่นตำรวจนั่นเอง ซึ่งแม่นางเอกเห็นแบบนั้นนะก็คิดว่าอ๋อลูกกูโตขึ้นคงจะอยากเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้ แต่ความจริงแล้วเนี่ยที่นางเอกซื้อหุ่นตำรวจเนี่ยก็เพราะว่านางเอกเนี่ยอยากจะให้หุ่นตำรวจเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็ช่วยจัดการกับไอ้ผีหัวขาดตัวนั้นให้สักทีพอนางเอกเอาตำรวจ